สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ มาดูความคืบหน้ากันหน่อยครับ ขุดจะเป็นเดือนแล้วนี่ครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ฟันแหลมเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC หนุ่ยซาวร้อยเอ็ดทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน สิบล้อ สิบล้อครับ สิบล้อก็มี <laughs> สิบล้อก็มีให้ดูครับ มีทั้ง10ล้อแล้วก็หกล้อครับ นี่ขึ้นทางขึ้นบ่อครับ มาดูว่าจะขึ้นยากลำบากขนาดไหน หรือว่าจะชิวๆกันนะครับ โคมัสสุ เจาะดินดานครับ โอ้โห ฟันนี่น่ากลัวมากเลยครับ แหลมปิดเลย โอ้ เสริมเขี้ยวเล็บใหม่ครับ ฟันเดิมหรือฟันใหม่วะเนี่ย ไม่ได้ ต้องถามเถ้าแก่ดูแล้ว สิบล้อถอยมาแล้วครับ โอ้ ดินอันนี้นี่ ตอนที่แห้งนี่แข็งนะครับเนี่ย แต่พอโดนน้ำนี่ละลายเลยครับ ดูรถตัก รถขุดดินใส่สิบล้อครับ นี่ สองโป๊ สองโป๊ โอ้ น่าจะเสริมเขี้ยวเล็บใหม่นะครับนี่ สำหรับเจาะดินดานครับ แหลมปิดเลย โป๊ที่สามครับ โอ้ ตักล้นปุ้งกีเลยครับ โป๊ที่สี่ โอ้ โป๊ห้า หก หก หกแล้ว เจ็ดครับ เจ็ดแล้ว มีโผที่แปด ตักแปด อ๋อ แปดตักครับพี่น้อง ออกตัวไปแล้วครับ โอ้ ยกล้อเลยรถแมคโคร ดินแข็งๆครับ หน้าลอยเลยครับ เออ ไงครับดินแข็งๆ ไหวหรือเปล่า มีหกล้อมาด้วยครับ 10 ล้อขึ้นบ่อแล้วทางชันๆ ก็ไม่ชันเท่าไหร่ครับนี่ตีโค้งมาแต่ไกล ค่อยๆขึ้นมาครับ มาดูโรโบคอปครับ ใส่ดินกี่ตักดี ดินแข็งนะวะ หนึ่งตักผ่านไปครับ ตักที่สองครับ ตักที่สามครับ โอ้โห ก้อนดินใหญ่ๆแข็งๆครับ ตักสี่ครับ มีแถมครับอีกหนึ่งตัก ครึ่งตักครับแถมนิดนึง โอเคครับน่าจะพอแล้ว โอ้แดดก็ร้อนครับฝนก็ไม่ตกครับ เข้าหน้าฤดูทำนาแล้วแต่ฝนยังไม่ตกเลยครับ มาดูพี่หลงครับ พี่หลงตูดดำครับแน่ กระบะ10 ล้อครับ ถอยมาเอาดินแล้ว พี่หลงนี่ของจริงครับ งานลุยๆบุกๆนี่ต้องยกให้พี่หลงเขาครับ ของดีต้นตำรับมาตั้งแต่ช้านานครับ โอ้ ตักดินแข็งปกเลยครับ เออ กระแทกโอ้ออกเป็นแผ่นเลยครับ โอ้โหก้อนใหญ่เลยครับนี่6 ล้อ2 คันครับทีมงานนี้10 ล้อเหลืออยู่2 คันเหมือนกันครับ6 ล้อ2 10 ล้อ2เฮ้ยเหลือ3อ่ะ10 ล้อ เหลืออีกคันหนึ่งไปไหนวะ ที่เห็นนี่มีอยู่10 ล้อ2 คันนะครับ ที่เหลือไปรับงานทางอื่นแล้วครับ โอ้ กระบะสะเทือนเลยครับคอกข้าง ดินหนักๆครับ ก้อนใหญ่ๆครับ โอ้กระบะเปียดออกข้างเลย ไป โอ้ยกล้อครับดอกนี้ เจาะเข้าไหม <laughs> ยังไม่รู้นะเนี่ยไป อ่ะเดี๋ยวพามาชมพี่หลงขึ้นบ่อครับ มาติดตามพี่หลงครับ มาแล้วครับพี่หลงสุดหล่อของเรา ค่อยๆคืบคลานขึ้นมาครับ นี่โอ้ อากาศร้อนครับวันนี้โอ้ยหมวกก็ไม่ได้เอามา ล้อหน้าไม่ลอยครับมาแบบเนิบๆใช่ครับ ผ่านฉลุยครับ สบายสบายครับ โอ้ยาง ดินนี่แตก มาดูฮีโน่ครับ ฮีโน่ปีกเงิน สีตักทีมงานนี้ชอบคิตตี้ครับ เท่าแก่นี่ชอบคิตตี้มั้ง สองคันครับรถเท่าแก่ หกล้อมีคิตตี้ทั้งสองครับ ออกสายแนวคิคุนิดนึง <laughs> มาแล้วครับค่อยค่อยคานมา โอ้น้ำใสนะครับ ดูครับบ่อน้ำข้างล่างใสมากเลยเป็นสีฟ้าเลยครับเหมือนน้ำทะเลเลย แต่นอนลงนอนแช่ดีเถอะวะ คือสีเย็นดีว่ะอ่ะ ปีกนกเงิน มาแล้วครับ ขึ้นบ่อแบบเนิบๆครับสบายๆครับ มีมิชลินด้วย มิชลินไม่ร้อนแดดบ่นี่นะ อ่ะ ครับผมครับผม ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โคมัสสุ200ก็ขุดดูครับเจาะดู ไม่ลมล็อก <laughs> ขนาดอมน้ำไว้ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ ดินนี่ อยู่ท่าไหนท่าเดิมนะครับ แข็งปก โอ้น้ำโคตรใสเลยครับดูสิครับ ใสมากเลยนะครับเนี่ย โรโบคอปครับ ถึงรอบลงมาแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้ว คนไทยก็ร้อนแล้วครับ ลากันไปด้วย โรโบคอปสวยๆครับ กำลังลงมารับดินครับ ลาคลิปชาวพี่น้อง YouTube ไปด้วยโรโบคอป คันหล่อๆครับนี่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ร้อนแดดไม่ไหวแล้วครับ แหม สวยงามครับคันนี้ อ่ะ ลากันไปเลยครับ สวัสดีครับ